วันนี้ผมจะมาบอก 5 วิธีการดูแลตัวเองแบบธรรมชาตินะครับเพื่อที่จะบรรเทาอาการสะเก็ดเงิน 1 เลยนะครับก็คือการอาบน้ำเย็นนะครับหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะครับให้เราเนี่ยใช้น้ำเย็นนะครับหรือน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้นะครับอย่าใช้น้ำอุ่นและที่สำคัญนะครับคืออาบเนี่ยไม่เกิน 10 นาทีนะครับโดยใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีเนี่ยก็เพียงพอแล้วการใช้วิธีนี้นะครับมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้งไม่ตึงนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เก็บความชุ่มชื้นได้ดีกว่านะครับ2นะครับก็คือการรับแสงแดดหรือการตากแดดนะครับการตากแดดแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าเกิดเราตากแดดเนี่ยควรจะตากเท่าที่เราไหวนะครับเพราะว่าแดดในประเทศไทยหรืออากาศในประเทศไทยเนี่ยมันร้อนมากๆนะครับโดยเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดใครไม่เคยทำเนี่ย5นาทีถึง10นาทีนะครับหรือเอาแค่ที่ทนได้ก็พอนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มระยะเวลาขึ้นไปนะครับเป็น10นาที15นาที20นาทีนะครับอันเนี้ยแล้วแต่นะครับจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะครับ3นะครับคือการใช้โลชั่นทาผิวนะครับต้องมาจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับอย่างเช่นในกลุ่มของเราเนี่ยจะใช้ตัวโลชั่นสมุนไพรไทยไบโอนะครับจะมีส่วนผสมนะครับจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายในระยะยาวนะครับเวลาใช้เนี่ยนะครับให้เราใช้หลังอาบน้ำทันทีนะครับหรือว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกผิวแห้งตึงเนี่ยเราสามารถทาได้ตลอดเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะดื้อยานะครับทาซ้ำไปเรื่อยๆได้เลยเมื่อรู้สึกว่าผิวแห้งหรือว่าถ้าเกิดตัวโลชั่นเนี่ยมันเข้มข้นมากเกินไปเนี่ยให้เราใช้ผสมกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะครับจะได้ทานะครับให้มันลื่นนะครับไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับข้อ4นะครับก็คือการดื่มน้ำเปล่าเนี่ยนะครับมันดูง่ายมากๆนะครับแต่หลายคนเนี่ยขาดตรงนี้ไปนะครับขั้นต่ำเนี่ยควรจะดื่ม 8-10 แก้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะดื่มให้ได้มากกว่า 2 3 ถึง 4 ลิตรขึ้นไปเลยนะครับเพราะเราเป็นสะเก็ดเงินนะครับผิวเราแห้งมากนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยดื่มน้ำอุ่นไปได้เลยก็ได้นะครับในบางคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเตรียมน้ำอุ่นไม่ทันนะครับก็เป็นน้ำอุณหภูมิปกติไปเลยก็ได้หรือจะเป็นน้ำเย็นก็ยังดีนะครับเอาให้ได้มันเกินวันละ 3-4 ลิตรขึ้นไปนะครับหลีกเลี่ยงน้ำสีนะครับหรือน้ำหวานนะครับหลายคนมีคำถามว่าน้ำแบบนู้นแบบนี้กินได้ไหมเอาแค่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่น้ำใสๆหรือน้ำเปล่าๆเนี่ยมีสีนะครับหรือว่ามีกลิ่นมีรสชาติเนี่ยหลีกเลี่ยงไปเลยดีกว่านะครับข้อ5นะครับคือการรับสารอาหารให้เพียงพอต่อร่างกายของเราแล้วต้องเป็นสารอาหารที่จำเป็นนะครับอย่างเช่นการเพิ่มผักใบเขียวในมื้ออาหารให้มากยิ่งขึ้นนะครับพวกโอเมก้า3หรือวิตามินซีเนี่ยก็จำเป็นต่อร่างกายของเราเช่นเดียวกันนะครับสารอาหารอีกอันหนึ่งนะครับก็คือโปรตีนนะครับเราต้องเพิ่มโปรตีนนะครับเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยก็ได้นะครับในมื้ออาหารนะครับกินให้มากขึ้นนะครับให้เพียงพอกับร่างกายที่เราต้องการนะครับและนี่นะครับคือ5วิธีการดูแลผิวแบบธรรมชาตินะครับเราสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับอันนี้นะครับเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับในการดูแลแบบธรรมชาติในกลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินของเราเนี่ยนะครับยังมีวิธีการดูแลผิวแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับอีกเยอะมากๆเลยนะครับมีเคล็ดลับอีกหลายเคล็ดลับเลยนะครับซึ่งมีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่นำวิธีการพวกนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็อาการดีขึ้นนะครับหรือหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าหายได้แบบยั่งยืนเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับสะเก็ดเงินเนี่ยก็สามารถทิ้งคำถามเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าโลกนี้ไม่มีวิธีแก้ อย่าเพิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวหรือแปลกแยกจากสังคม กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับ ยังไงลองเข้ามาที่กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินของเราก่อนนะครับ